ก่อนอื่นก็ยินดีนะครับกับ ท่าน คุณครูที่เกษียณอายุราชการทั้งสามท่านนะครับท่านรองประกาศ ท่านคุณครูสิรินทร์คุณครูสุพรมนะครับ ซึ่งทั้งสามท่านนี้ก็ถือว่าเป็น บุคลากรที่ทรงคุณค่าของโรงเรียนนะครับ ซึ่งท่านก็อยู่มาถือว่าเป็นบุคคลที่เก่าแก่ที่สุด ที่ โรงเรียนเรามีบุคลากร เป็นยุคเริ่มต้นนะครับท่านทั้งสามท่านก็ได้สร้างผลงาน สร้างคุณงามความดีนะครับ อบรมสั่งสอนและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ทั้งบุคลากรและก็นักเรียน ต้องขอบคุณทั้งสามท่านที่ได้ทุ่มเทเสียสละ มาโดยตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะเกษียณอายุราชการไปก็ เป็นความ โชคดี ของผู้ปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับที่จะ ในปัจจุบันนี้ซึ่งยากมากนะที่ จะสามารถเดินทางมาสู่เส้นชัยได้อย่างสง่างามนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ การเกษียณอายุราชการก็เป็นการเกษียณไปตามวาระของทางราชการ แต่มิตรภาพ ของเรานั้นไม่มีวันเกษียณนะครับ ซึ่งพวกเราทุกคนจะระลึกนึกถึงทั้งสามท่าน ตลอดไปนะครับแล้วก็เรายังเป็น มิตรภาพเป็นเพื่อน เป็นพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ท่านรองประกาศคุณครูสิรินทร์คุณครูสุพรม ก็ขอให้ทั้งสามท่านนะครับ รักษาสุขภาพนะครับรักษาสุขภาพ และก็คิดว่า ท่านก็คงจะได้แวะเวียนมาเยี่ยมพวกเรา และท่านทั้งสามก็จะอยู่ในใจของพวกเราชาวจุฬาภรณ์ตลอดไป ขอให้โชคดีครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ
ในตอนที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยก็คือคุณครูอ่ะ เป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์เราก็เลยเรียนกับคุณครูมาตั้งแต่อยู่ม สี่ เพราะว่าเราเข้าม สี่ เป็นรุ่นที่สอง คุณครูก็จะสอนคณิตศาสตร์ก็สไตล์คุณครูคุณครูจะไม่ค่อยพูดเยอะคุณครูก็จะสอนบนกระดานแล้วก็หันหน้ามา และคุณครูยังทำหน้าที่อ่าเป็นคุณครูฝ่ายปกครอง ซึ่ง เป็นคุณครูฝ่ายปกครองที่นักเรียนกลัวมากแต่เป็นคุณครูที่ไม่ได้พูดเยอะ แต่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณครูหันหน้ามา แล้วยิ้มนั่นแสดงว่านักเรียนทุกคนรู้แล้วว่ายิ้มนี้มันพิฆาตมากก็คือโดนหักคะแนนปกครองไปแล้ว แต่ก่อนแต่ก่อนคะแนนมันจะเป็นคะแนนปกครองเต็มร้อยอย่างเงี้ยสมมติว่าเราทำผิดมันก็จะเริ่มหักหักลงมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ของที่เราทำผิดกฎจะโดนยึดมากที่สุดก็คือกระทะไฟฟ้า พวกการ์ตูนพวกนิยายจะอยู่หลังรถของคุณครูก็คือคุณครูจะมีรถคันหนึ่งเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู คันสีแดง ทุกปิดเทอมจะต้องไปเบิกของกับคุณครูก็คือของที่ถูกยึดคุณครูจะยึดเฉพาะของใช้ที่ที่ไม่ใช่ของกินไม่งั้นมันจะเน่านะคะก็อันนี้ก็คือแต่คุณครูอ่ะจะเป็น ในในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็จะเคารพรักคุณครูมากเพราะว่าคุณครูเหมือนจะเป็นคน พูดด้วยยากแต่ว่าคุณครูจะเป็นคนที่ยืดหยุ่นที่สุดและหมายความว่าถ้าเราอยากได้อะไรหรือเข้าไปหาคุณครูโดยตรงแล้วพูดในสิ่งที่เราต้องการอย่างเงี้ยคุณครูเขาก็จะช่วยเหลือเราได้เสมอ ทีนี้ในฐานะที่ อ่าเป็น เพื่อนร่วมงาน พอเข้ามาคุณครูก็เป็นรองละ เป็นรองแต่ว่าคุณครูก็ยังมามีความวนเวียนอยู่ในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ในฐานะเพื่อนร่วมงานก็คือจากแต่ก่อนคนจะเคยคิดว่าเราเคยเป็นลูกศิษย์ที่นี่แล้วเข้ามาเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนๆก็จะถามว่าเป็นยังไงบ้างเข้ามาทุกคนจะเหมือนกับว่าจะไปแอบแล้วว่าถ้าเราเป็นลูกศิษย์แล้วเข้ามาทำงานอยู่ที่เดิมอ่ะเหมือนกับจะอยู่ยากอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ก็คือคุณครูทุกคนรวมถึงคุณครูประกาศอะ คือเขาก็จะมีความเป็นครูในฐานะที่ พอเรามาทำงานด้วยกันนะคะเขาก็ยังมองเราเป็นลูกศิษย์เพราะฉะนั้นความเอื้ออาทรมันก็จะมีมากก็คือเวลามีอะไรหรือว่าไม่สบายใจอะไรเราก็สามารถที่จะพูดคุยกับคุณครูได้ โดยส่วนมากถ้าเข้ามาใหม่ๆทุกคนก็จะเกรงเกรงคุณครูเหมือนคุณครูเขาจะ ไม่ค่อยพูดนะเป็นคนนิ่งๆทุกคนก็จะกลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราในฐานะลูกศิษย์ก็คือสามารถที่จะปรึกษาหรือแม้กระทั่งถามคุณครู ในเนื้อหาวิชาที่เราสอนอยู่นะตอนนั้นก็ยังสามารถกลับไปถามคุณครูได้ ก็คุณครูก็ เป็นคนที่ก็พูดเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นคนที่ เหมือนเข้าถึงยากแต่จริงๆคุณครูเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของของทุกๆคนก็คือไม่ ไม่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 ฟันธงอะไรไปเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็จะรับฟังเวลาเรามีอะไรไปปรึกษาคุณครูก็จะรับฟังแล้วก็ช่วยเหลือเสมอมาแล้วก็คุณครูก็จะชอบพูดว่าตอนที่มาบรรจุที่นี่ใหม่ๆแต่ก่อนตอนที่เป็นนักเรียนนะคะ สอบตอนนั้นอะสอบโควต้าได้ในห้องเรียนแต่คุณครูน่าจะจำไม่ได้แล้วล่ะในห้องเรียนแล้วสอบได้แต่ก่อนสอบของมขมันจะมีสาขาที่ที่เราชอบก็คือ ก็สอบไปติดโควต้าของมขก็คือเป็นเคมีกับคณิตคุณครูก็เลยมาพูดในชั้นเรียนว่าเอ๊ะพัชชาติด เคมีกับคณิตศาสตร์แสดงว่าพัชชาเนี่ยชอบชอบครูกับครูสุรศักดิ์นะเนี่ยมีการฟันธงตัวเองเคลมว่าตัวเองอ่าซึ่งจริงๆแล้วก็ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นก็คือชอบวิชาคณิตแล้วก็ชอบวิชาเคมีแล้วก็ คุณครูอ่ะ หนึ่งในวิชาที่คุณครูสอนยังจำได้ว่าเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองอ่ะเรียนคืออยากเอาชนะก็คือจำได้ว่า ทั้งห้องเลยอ่ะสอบตกวิชาคณิตของคุณครูอ่ะคนเดียวทั้งห้องตอนนั้นจำได้ว่าอยู่ม หก ตอนนั้นน่าจะไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะได้โควต้าแล้วก็เลยไม่ได้ตั้งใจเรียนก็เลยสอบตกวิชาของคุณครูประกาศเป็นคนเดียวในห้องและเนื้อหาก็คือเป็นวิชาสถิติ ก็เลยตั้งใจเรียนวิชาสถิติตั้งใจที่จะเอาชนะอีตัวเนี้ยพอเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยก็มาสายนี้ก็ขอบคุณคุณครูอยู่เสมอนะคะแต่ว่าช่วงช่วงเวลาที่อยู่กับคุณครูจะผูกพันมาตั้งแต่เราก็จะเห็นตั้งแต่คุณครูสอนแล้วก็ คุณครู อ่ะมีลูกอย่างเงี้ยตั้งแต่มีลูกจนถึงขนาด ว่าคุณครูมีลูกแล้วตั้งชื่อว่าตั้งชื่อลูกว่าน้องลูกเกดในคนแรกใช่ไหมคะพอลูกคนที่สอง ก็อยากมีส่วนร่วมในการตั้งชื่อให้ลูกคุณครูก็เพื่อนๆก็จะรวบรวมกันว่า มีน้องลูกเกดแล้ว ลูกคนต่อไปต้องชื่อน้องมะนาวน้องมะนาวนะคะคุณครูจนเป็นคนที่สองก็คือเป็นเลมอนก็ได้แต่เนี้ยก็ก็รู้สึกว่าคุณครูอ่ะเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพแล้วก็นับถือแล้วก็คือรักแล้วก็ผูกพันกับคุณครูยังเคารพคุณครูเสมอค่ะอ่าส่วนส่วนคุณครูสุพรมเนี้ย ในแง่ของการร่วมงานจะเป็นการร่วมงานในภาพรวมมากกว่าก็คือในภาพภาพรวมนี้ก็คือในลักษณะของคุณครูก็จะเป็นคนเหมือนเป็นคนใจดีมีความยืดหยุ่นสูงนะน่าจะดูแล้วดูหน้าตาแล้วเป็นคนอารมณ์ดีอะแต่แต่ฝั่งจากลูกศิษย์ในแง่การสอนเนี่ยก็คือลูกศิษย์ก็จะชอบเรียนกับคุณครูเขาเหมือนกับว่า บางคนก็จะได้ยินลูกศิษย์พูดมาเสมอว่าเฮ้ยคุณครูสุพรมนี่เป็นคนเปิดโลกในเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เสมอมา อ่าแล้วก็ ในในของส่วนของคุณครูศิรินก็เคยได้ร่วมงาน เป็นบางงานซึ่งซึ่งงานมันเป็นภาพรวมงานใหญ่ๆคุณครูเขาก็จะเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบแล้วก็มีความ รับผิดชอบสูงเป็นคนที่ อ่า เรา ทำงานด้วยแล้วก็มีความรู้สึกว่า อ่ะทำงานเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเงี้ยค่ะก็ ในในความประทับใจหรือโดยรวมของคุณครูผู้เกษียณทั้งหมดก็คือ ในแง่ของเพื่อนร่วมงานก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆเลยค่ะอ่ะเป็นเวลาทำงานเป็นทีมเนี่ยก็เป็นทีมเวิร์คที่ดีแล้วก็ อยากบอกคุณครูที่กำลังจะเกษียณทุกท่านนะคะว่าเกษียณ ไปแล้วก็ เข้ามาเยี่ยมเยียนโรงเรียนบ้างก็ไม่ได้ห่วงอะไรมากส่วนมากก็จะเป็นอ่ะพอวันนี้เราก็จะไม่ได้พูดถึงอะไรกันเยอะก็ให้คุณครูทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ อ่าใช้ชีวิตดำเนินชีวิตในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขไม่ได้อยู่ในกรอบว่าจะต้องเข้ามาโรงเรียนทำนู่นนี่แหละน่าจะมีอิสระเต็มที่ในการทำค่ะ
ถ้าเป็นใน part ของศิษย์เก่านะคะ ก็มีโอกาสได้เรียนกับคุณครูสุพรมนะคะ ตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าคุณครูเป็นคนที่ใจดีเฮฮานะคะเรียนด้วยสนุกแล้วก็สอนเข้าใจ เหมือนกับอธิบายสั้นๆแล้วก็เข้าใจเห็นภาพในวิชาวิทยาศาสตร์เลยนะคะส่วนใน part ของการทำงานนะคะก็จะประทับใจในส่วนของเอ่อรองประกาศค่ะก็คือแกจะเป็นคนที่คอย support เราตอนที่เราทำงานนะคะคอยตรวจงานตอนกระบวนการสุดท้ายแล้วก็ช่วงการดำเนินการเนี่ยแกก็จะปล่อยให้เราดำเนินการกับทีมงานนะคะปรึกษากันถ้ามีปัญหาเนี่ยแกก็จะคอยแก้ไขเป็นผู้ support อยู่เบื้องหลังนะคะแล้วก็มีความสุขุมนุ่มลึกที่เรารู้สึกว่าอ๋อมองดูแล้วเขาเขาดูสง่าค่ะค่ะแล้วก็ส่วนครูศิรินนะคะเรารู้สึกว่า เอ่อมีโอกาสได้ทำงานกับคุณครูแล้วแกจะเป็นคนที่ มีการวางแผนนะคะมีการทำงานที่ชัดเจนนะคะกระชับ ถ้ามีปัญหาหรืออะไรก็ตามนะคะก็สามารถปรึกษาแกได้ตลอดและแกก็จะเป็นคนที่ เอ่อดูแลงานทุกอย่างเข้าใจงานทุกอย่างทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อการเป็นหัวหน้างานหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราเราต้องคอยดูแลแล้วก็ support คุณครูท่านอื่นๆด้วยเสมอค่ะ ถ้าสำหรับรองประกาศนะคะก็จะนึกถึงร้านลาบค่ะเพราะว่าเวลาไปราชการกับแกก็จะ เอ่อตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็แวะไปทานลาบนะคะเพราะว่าเอ่อมันทำให้เรารู้สึกสดชื่น <laughs> มีแรงในการทำงานต่อนะคะถ้าจะเป็นครูศิรินก็จะนึกถึงเอ่อทรงผมค่ะหนูหนูเห็นตั้งแต่เอ่อ นักเรียนและแกจะมีไฮไลท์สีขาวอ่า เป็นจุดเด่นของแกเลย แล้วก็ครูสุพรมนะคะก็คือนึกถึงการวิ่งค่ะเพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วแกยังวิ่งแล้วก็รักษาสุขภาพถือว่าเป็นวินัยในตัวเองที่ดีมากๆค่ะ ทั้งสามท่านค่ะจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เราก็มองเป็นแบบอย่าง พวกเขาจะมีความสม่ำเสมอ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ เข้าใจผู้ร่วมงานทุกคนนะคะ ให้คำปรึกษาได้ แล้วก็ เป็นแบบอย่างที่ดีที่ทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำงานเป็นครูณตรงนี้ต่อไปอะค่ะ
สิ่งที่คิดถึงที่สุดนะคะก็คือสำหรับท่านรองประกาศก็คือความใส่ใจในหน้าที่นะคะคือท่านเป็นแบบอย่างนะคะในด้านของความใส่ใจในการปฏิบัติงานในด้านต่างๆของโรงเรียนนะคะโดยมีโอกาสเป็นได้ทั้งลูกศิษย์แล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชานะคะเราก็จะเห็นได้ว่าท่านนะคะมีความใส่ใจในทุกๆเรื่องของโรงเรียนดังนั้นเนี่ยท่านจึงเป็นแบบอย่างที่ดีที่จะทำให้เรานะคะได้พัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนาโรงเรียนต่อไปค่ะ ความประทับใจนะคะสำหรับคุณครูสุพรมนะคะประทับใจในบทบาทการเป็นครูผู้สอนที่จริงจังนะคะโดยคุณครูสุพรมเนี่ย ตั้งใจสอนนะคะไม่เคยขาดคาบสอนเลยนะคะซึ่งจากความตั้งใจของคุณครูสุพรมนะคะก็เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆนะคะที่ได้ปฏิบัติ ต่อๆกันมานะคะถึงความจริงจังแล้วก็ตั้งใจในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูค่ะ สำหรับคุณครูศิรินนะคะความประทับใจนะคะที่มีให้กับคุณครูศิรินก็คือคุณครูเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะของความตั้งใจในการทำงานนะคะเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆ ถึงแม้ว่าจะใกล้วาระเกษียณแล้วนะคะคุณครูก็ยังเต็มที่กับทุกๆงานนะคะแล้วก็ยังช่วยคิดช่วยแก้ปัญหานะคะเพื่อให้การดำเนินงานนั้นนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอันนี้จึงเป็นความประทับใจนะคะที่มีให้กับคุณครูศิรินนะคะในบทบาทที่ได้เป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันค่ะ
อยากจะขอขอบคุณนะครับท่านรองประกาศนะครับที่อยู่นะครับตั้งแต่ผมเรียนแล้วก็จนมาทำงานด้วยกันก็ขอบคุณที่ช่วยเหลืองานทุกอย่างสั่งสอนแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ตามงานทุกๆอย่างที่ ที่เราผิดพลาดหรือว่าเราอาจจะยังไม่ทันนะครับท่านก็จะเป็นคนชี้แนะแล้วก็คอยกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาก็ขอให้ท่านนะครับมีความสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าช่วงนี้อ่าลองบอกว่าสุขภาพไม่เหมือนเดิมนะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับกินอะไรก็ขอให้ เด้งดึงเต่งตึงนะครับผมส่วนสิ่งที่อยากจะบอกก็คือมีหลานไวๆนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คุณเป็นคุณครูศิรินนะครับก็ขอให้สวยมั่นขวัญยืนนะครับเป็นสวยเลิศเชิดหยิ่งแบบนี้ตลอดไปนะครับไม่ใช่จะหยิ่งแต่เพราะผมนะครับหยิ่งกับทุกๆคนบ้างนะครับผม ในฐานะที่เคยเป็นทั้งลูกศิษย์แล้วก็เป็นทั้งผู้ร่วมงานครับก็จะย้อนอดีตไปเมื่อสมัยยังเยาว์วัยนะครับก็จะเอ่ยถึงคุณครูสุพรมนะครับเพราะว่าครูสุพรมนั้นเคยสอนมาตั้งแต่ผมยังอายุไม่ถึงสิบห้านะครับก็ตอนยังเป็นเด็กนะครับก็เลยจะ ติดเพื่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีติดผู้หญิงบ้างนะครับทีนี้ วีรกรรมที่ครูสุพรม จะชอบนะครับผมที่ที่ผมแบบชื่นชมก็คือแกเป็นหัวหน้างาน ค่ายสวนนะครับแต่ทีนี้แกเป็นผู้ผู้รับผิดชอบแล้วก็จะตามว่าเด็กคนนี้จะเข้าค่ายหรือเปล่าเด็กคนนี้จะเข้าค่ายหรือเปล่าหรือไม่เข้าเนี่ยครับตอนนั้นก็ด้วยความที่ห้าวนะครับก็ไปสอบแล้วก็ไปสอบโอลิมปิกคอมพิวเตอร์เอาไว้แล้วครูคอมพิวเตอร์อ่าแล้วครูสุพรมก็โทรมาหาบิดาครับแล้วคุณพ่อนั่นเองว่าทำไมลูกไม่ไปเข้าค่ายครับผมก็เลยบอกกับ บิดาของผมว่านะครับก็ ช่วงนั้นอยากเรียนนะอยากไปเรียนอยู่ขอนแก่นนะแต่ว่าความจริงแล้วก็คืออยากไปหาเพื่อนนะครับหาสุภาพสตรีนะครับน่าจะเป็นเรื่องที่ แสบนะครับแต่ว่าก็ ชื่นชมครูสุพรมครับแกจะตามทุกคนที่ที่สามารถ อยากพัฒนานักเรียนนะครับในทางที่ดีนะครับแล้วก็อยากให้ครูสุพรมนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าตอนนี้ก็มี พี่ๆน้องๆนะครับที่พัฒนางานสวนนะครับอาจจะเป็นครูมัดหรือว่าคุณครูท่านอื่นเนาะที่ที่พัฒนาอยู่ก็โรงเรียนเราก็ติดสวนเยอะมากก็ คุณครูหายห่วงได้เลยครับ
ก็คิดถึงความ อุ่นใจคิดถึงแบบ อย่างท่านรองประกาศเนี่ยก็แบบเป็น feel เหมือนคุณพ่ออะค่ะก็ เวลามีปัญหาหรืออะไรเนี่ยเอาจริงเมื่อก่อนจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราจะปรึกษาใครเนาะเราก็จะคุยกับน้องกับนุ่งไปแต่สำหรับท่านรองเนี่ยเราจะจะนึกถึงเป็นคนแรกเลยเวลาเจอปัญหาแล้วรู้สึกว่าทุกปัญหาเนี่ย มันจะมีทางออกเสมอเออมันมันเป็นความอุ่นใจอย่างหนึ่งหรือหรือความกลัวก็ได้ที่เวลาสมมุติว่าเรามี มีงานอะไรที่แบบเอ้ยมันจะไปไงต่ออะไรเงี้ยแต่แบบ ท่านรองก็แบบให้คำแนะนำเหมือนเหมือนบอกเราแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจเออก็เปรียบเสมือนแบบคุณพ่ออะไรเงี้ยนะคะเราก็จะชอบเรียกเรียกแบบอันนี้ท่านรองอาจจะไม่ไม่รู้เนาะเราก็จะเรียกแบบกันเองว่าแบบโอ๊ยคุณพ่อทวงงานอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่ออย่างงู้นอย่างนี้หรือมีปัญหาอะไรเราก็จะนึกถึงซึ่งมันไม่ใช่คำคำเล่นนะที่เราพูดเนี่ยคือเรารู้สึกจริงๆว่าแบบเออเป็นเป็นท่านรองที่อบอุ่นมากแล้วก็ อุ่นใจทุกครั้งที่ ที่ที่มีท่านรองอยู่คอยคอยเหมือน เวลาคอย support อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรามีปัญหาเราเลยรู้สึกว่าเออเราเราไม่กังวลเราเราคิดว่าเราจะต้องผ่านไปได้เพราะว่าเรามีเหมือนมีผู้นำที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับครูสุภูมินะคะก็อยากขอบคุณที่คุณครูเป็นแบบเหมือนตัวอย่างที่ดีของการเป็นคุณครูที่น่ารักของเด็กๆนะคะอย่างตอนสมัยเราเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยเราก็จะมี ได้ฟังเรื่องเล่าของคุณครูเนาะโดยเฉพาะคำคำฮิตนะคะน่าน่าคุณครูน่าจะเล่าทุกรุ่นนะคะก็คือเรื่องคลองคอดกัดนะคะซึ่งเอาจริงจบมาหลายปีแล้วก็ยังจำจำได้ในเรื่องเล่าของคุณครูนะคะแล้วคุณครูเป็นคนที่สอนสนุกเสียงดังนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่น่าเบื่อเนาะแล้วแล้วกับยุคนี้ที่การสอนแบบเออมันยากขึ้นเด็กๆเรามันก็ไม่ได้เหมือนเดิมเนาะเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละค่ะคือแบบอย่างการเป็นคุณครูที่น่ารักซึ่งมันก็จะทำให้เด็กจดจำเราได้แล้วก็ นึกถึงทีไรก็ยังนึกถึงคือไม่ไม่ลืมเลยครูสุพรมในในทั้งเรื่องเล่าแล้วก็ การเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ สำหรับคุณครูศิรินนะคะก็ประทับใจนะคะอย่างแรกเลยก็ ก็ทันตั้งแต่คุณครูมาเป็นคุณครูเนาะเราก็เป็นนักเรียนน่าจะมห้ามหกนะคะอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เรียนเนาะแต่ว่ามีโอกาสได้ สัมผัสในช่วงของการทำงานเนาะได้มีโอกาสทำงานร่วมกันนะคะเพราะว่าเราอยู่วิชาการแล้วก็ ใน part ที่ ได้เจอกันบ่อยนะคะครูศิรินเนี่ยประทับใจในเรื่องของความแบบเป็นกันเองความน่ารักนะคะไม่ไม่ถือตัวเลยแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ น่ารักแล้วก็ มีความคิดที่เข้าใจเข้าใจเด็กเด็ก เออเจนเราอะนะคะเออก็รู้สึกว่าคุยง่ายเนาะเวลามีปัญหามีอะไรก็คุณครูก็จะช่วย support ช่วยแนะนำเป็นอย่างดีค่ะเราเลยรู้สึกว่าเออจริงๆ gen ต่างกันเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาเนาะแล้วก็ การการการอยู่ร่วมกันที่อายุห่างกันแต่ว่า ความน่ารักของคุณครูเนี่ยเออทำให้เรารู้สึกว่าเราเราง่ายในการทำงานร่วมกันตรงนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่ประทับใจในตัวครูศิรินค่ะ
ถ้าเป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่เราทุกคนเวลาเจอท่านนะคะสิ่งที่ เห็นก็คือความ smart ความ สุขุมนะคะความสุภาพ ความเป็นแบบอย่างนะคะทั้งการแต่งกายทั้งบุคลิกภาพแล้วก็ลักษณะของการวางตัวค่ะ ถ้าเป็นลักษณะของการทำงานนะคะสิ่งที่เห็นตลอดในตัวท่านตั้งแต่สมัยที่เป็นครูคณิตนะคะจนกระทั่งมาอยู่ในบทบาทของผู้นำ ก็คือการเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะการให้คำแนะนำ กับลูกน้อง แล้วก็การ support ลูกน้อง ทั้งในด้านการทำงานแล้วก็ในด้านขวัญกำลังใจค่ะ
ในนามของคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสำหรับคุณครูศิรินหรือพี่หน่อยนะครับที่ร่วมงานกันมาอย่างยาวนาน นะครับคุณครูศิรินนั้นได้สร้างมาตรฐานการทำงานไว้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับน้องๆในการทำงาน นะครับ คณะครูที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันก็จะเดินตามรอย มาตรฐานที่ พี่หน่อยและคุณครูศิรินได้ได้สร้างไว้นะครับ หลังจากนี้ไป บทบาทใหม่ของการ เป็นข้าราชการบำนาญนะครับหรือผู้เกษียณอายุไปแล้ว ก็ขอให้พี่หน่อย ได้ มีความสุขกับบทบาทใหม่นะครับ มีเวลา พักผ่อน มีเวลาท่องเที่ยว มีเวลาทำสิ่งที่อยากทำ เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้พี่หน่อย ได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยม นะคณะครู ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร โดยเฉพาะคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับ ซึ่งก็คิดว่า คงจะมีความคิดถึง มีความรัก มีความผูกพันนะครับ ที่คงจะต้อง ติดต่อไปมาหาสู่กันอย่างเดิมเช่นเคยที่ผ่านมาครับ Thank you very much for your dedication, your hard work, and your contribution. Thank you very much once again.
สำหรับครูผู้เกษียณนะคะคุณครูสุพรมนั้นสิ่งที่คิดถึงก็คือคุณครูสุพรมจะมีบุคลิก เป็นคนร่าเริงนะคะแล้วก็มีมุกให้เราคลายเครียดตลอดเวลาค่ะสิ่งที่คิดถึงก็คือคิดถึงความใจดีแล้วก็ เป็นมิตรกับทุกๆคนค่ะสิ่งที่คิดถึงที่สุดเลยก็คือคุณครูสามารถที่จะมีมุกได้ตลอดเวลาเลยค่ะ อบอุ่นใจดีและมีมุกค่ะ
ท่านรองประกาศอ่อนตาม ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน คุณครูสุพรมปัททุม คุณครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน และคุณครูสิรินจำนันสิริ สวย รวย โสด